เพลงสบายๆของข้ามเบาๆนะครับ หนึ่งมิตรชิดใกล้งานของราชนีวสันต์ครับ ชื่นชีวันเมื่อฉันและเธอชิดใกล้ แต่ฉะไหนเธอห่างฉันไปทุกที ช่างไม่มีน้ำใจใยดี ต่อไมตรีสัมพันธ์ เริ่มแต่วันที่เราคบกันคล้ายเพื่อน แต่ดูเหมือนมีสิ่งเร้าใจไว้วัน ปล่อยให้รุ่มสมสวงนานวัน เปลี่ยนเป็นฉันรักเธอ ไม่เคยเผยความในใจ หากวันใดเผยใจกลัวเกิด เฝ้าคอยแต่หลง ละเมอ ยามเมื่อเธอห่างไป อยากให้เธอได้มองเห็นใจฉันหน่อย แต่เพียงน้อยคือหนึ่งมิตรเคยชิดใกล้ จะคู่ควรเสมอเธอเพียงใด
สวัสดีครับ เอ็กตรีม คาราโอเกะครับวันนี้ set up เครื่องเสียงคาราโอเกะนะครับ ห้องจัดเลี้ยงของโรงแรมครับ งานเล็กๆ เดี๋ยวไปดูระบบนิดนึงครับ วันนี้ใช้ PA เป็นตู้ PS 12 คู่กับ sub 15 นะครับ มอนิเตอร์เล็กๆ 8 นิ้วครับ Beta TU8 จอที่2สำหรับเนื้อร้องครับขาตั้งจอ ตัวนี้เป็น ไวเลส นะไม่ต้องลากสาย วันนี้ก็เล่นคู่กับกีตาร์ชิวๆครับ โน้ตบุ๊กวางบน stand โน้ตครับ วันนี้ใช้ mix เป็น Midas MR18 ครับ Power เป็น4 Channel นะครับ จริงๆ mix ก็จะมี interface นะครับสามารถที่จะแยกลายได้แต่ว่า ผมถนัดที่จะเป็น2ลายนะครับแล้วก็ ใช้ interface ที่แยกออกมาต่างหากนะครับเพื่อที่ มัน control ง่ายนะครับง่ายตรง ดังเบานี่อยู่ที่มือเราเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ปรับที่มิกเซอร์ของโปรแกรม ตั้งค่าดนตรีต่างๆให้ ลงตัวแล้วก็โอเคครับไม่ได้แยกหลายก็โอเค หรือจะแยกก็ได้แล้วแต่ครับ นี่มุมมองของจอนะครับ ไมค์ลอยเป็น Audio Jockey WM01D ครับ อันนี้เป็นแท็บเล็ต Windows นะครับใช้ ควบคุม mix ได้ครับ
นะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดจริงๆครับ อันนี้เพลงโปรดผมนะครับชอบครับ ปากน้ำ